สวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่ในรายการ tasertv.com นะวันนี้เราก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟ เดี๋ยวนะฮะอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะครับผมก็ โอเคครับผมก็เดี๋ยวผมให้ IP เซิร์ฟไว้ได้ใต้ด้านใต้ลิงก์ description นะผมโอเคครับผมก็ ส่วนใครที่อยากเล่นก็มาเล่นได้นะผมเพราะว่าตอนนี้ก็มีคนน้อยพอสมควรเลยนะครับผม ก็พอคุณเกิดมาอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็ล็อกอินล็อกอะไรให้เรียบร้อยนะผมก็นี่นะผมตามนี้เลยนะฮะอย่าไปทำงานตามนี้นะผมก็เดินตรงมาผมแล้วก็เดินตรงไปครับ อันนี้แจกยศฟรีนะผมยศบินฟรี 20 วันนะผมตรงไปฮะก็มีของฟรีนะผม อันนี้ก็เป็น แอดมินนะครับผมนี่ก็คือส่วนของแอดมินนะฮะ ก็มี talk talk ไปคุยกันได้นะครับผม ก็มีพวกของฟรีด้วยนะฮะ นะครับผมก็มาหยิบกันได้นะผมแล้วก็มีที่ M Charge ตรงนี้นะฮะM Charge ตรงนี้นะครับผมก็สามารถมา M Charge ของได้นะผม แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นโซน ยังไงฮะ เดี๋ยวนะขอดูก่อนฮะ อ๋อเป็นโซนซื้อยศครับผม นะฮะ นะครับผมก็สามารถเติมได้นะผมก็เติมกันเยอะๆนะผมเซิร์ฟนี้ก็ตรงนี้ก็เป็นสุ่มของครับผม นะฮะสุ่มของมาเลยนะฮะ ต่อไปก็ตรงนี้ครับผมตรงนี้ก็ มีทั้งหมดร้าน PVP ไปนรกฮะไป shop นะฮะ ไปหาเงิน ก็หาของครับผม อันนี้ก็สร้างบ้านครับ แล้วก็อันนี้อะไรนะ quest นะผมสามารถไปดู quest ได้นะผมก็อีเวนต์นะผมแต่ผมไม่ไปครับผมจะพาไปดู quest กันนะฮะ quest ไม่สงสัยแอดเขายังไม่ทำ quest นะฮะ ก็ ฮะผม ก็มีให้โดดเล่นนะผมก็เข้าไปดูในโซนบ้านนะผมในบรรยากาศการทำบ้านนะฮะ นี่ก็ผมก็จะเป็นแบบพื้นที่เรียบนะผมไม่มีภูเขานะฮะก็สามารถหาที่สร้างบ้านกันได้บินหาเลยนะครับผม ก็ดีอยู่นะครับผมว่าดีพอสมควรนะผมแต่ เมื่อกี้ผมเพิ่งทะเลาะกับแอดมาเพราะว่าอันนี้ฮะ เขาดึงผมไปตอนที่ ยังไงอะตอนนี้ผมแบบยังไม่ได้ set home บ้านนะผมอะไร รักแอดอ๋อรักแอดนะฮะ ก็ผมไม่ค่อยได้สนใจอะไรครับผม ก็คือใครที่อยากเล่นก็IP เซิร์ฟใต้ลิงก์ description นะผมก็ เดี๋ยวพาแล้วก็ ใครที่จะเติมเดี๋ยวผม ให้เว็บเติมไว้ใต้ลิงก์ description เหมือนกันนะครับผม โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม แล้วก็อย่าลืม sub แนวผมด้วย